สวัสดีครับ ทุกๆคนทุกๆท่านครับ มื้อนี้วัน จันทร์ที่14ธันวาคมพุทธศักราช2563ครับ สนามหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับเนาะ เปิดก็เปิดทุกวันที่4 19 14 19 24 29ครับ พี่น้องอยากมาซื้อก็มาได้ครับตามวันเวลาดังกล่าวนะครับเนาะมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ พ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่งงัวให้เก่านะครับนี่ เบิ่งแม่ลูก โคมแรกคู่แรกแหกมันมือนี่สนามนี้นะครับเนาะ นี่ครับโอ้แม่นี่สีแดง ลูกกระแดงลูกเพศผู้นะครับแม่เครื่องดำเลยครับเนาะแม่มัน แข้งขาหน้าหลังดีหมดนะครับแม่นี่ โค้งสร้างโอ้ลำตัวเงาสูง145บวก จักบาทพ่อแม่นี่
แม่นี่ว่าเสีย71แม่ลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ครับลูกนี่ลูกซีไว้
โอ้ลูกของซีไว้บ่
ลูกซีไว้แล้วเป็นตัวผู้
มาเบิ่ง ลูกซีไว้โอ้โหนี่แข้งขาใหญ่ตัวนี้ จักเดือนเนาะลูกมันนี่เนาะ
ลูกประมาณ5 เดือนกว่า
5 เดือน แม่ก็สิเตรียมแล้วเนาะ
แม่เป็นสัตว์แล้วของบ่ท่านทับ
เป็นสัตว์แล้วแต่บ่ได้ทับ พอดีเลยพี่น้องซื้อไปนี่มักพ่อใดเอาเลยนี่เนาะ
มาพอได้
แม่ก็เตรียมขึ้นแล้วล่ะเตรียมเป็นสัตว์แล้วล่ะ นี่ลูกคนครับซีไว้เพิ่น
ซีไว้
ว่าเนาะโอ้ลำตัวยาวอาลาด แล้วสีแสงมาเลยเนาะสีมาเลย
อยู่เลย
แม่หน้าดีหน้างาม
71 ราคามัน
ขาดี ห้องไว้70กว่า นี่ครับเป็นเนี่ย งามทั้งแม่ทั้งลูกครับโคมนี่อ่ะพี่น้องอยากได้กันค่อยทักโทรถามต่อเอานะครับเนาะนี่ครับนี่ แม่นี่พร้อมลูกเทิกนี่ โอ้ลูกสีไหวหนังหนาตัวนี้เนาะ
หนังหนาดี
โอ้หนาแท้เนาะเพิ่นหนาครับ นะครับแม่นี่ขาใหญ่ ลูกน้อยอยู่อ่ะพี่น้อง มาจะได้โทรมาหาอันพ่อเล่นี่อันพ่อเล่เบอร์ไหนเนาะครับ
096
096
904
904
0078
0078
ก็มาเลยโยมเพื่อเปลี่ยนหน่อย
อยู่ปืนหน่อยเนาะ
โอ้ขนมงวงเพื่อเปลี่ยนหน่อย
ดีทั้ง ลำตัวดีทั้งแม่ทั้งลูกตัวนี้ นี่ครับแม่ลูกครับคู่แรกมือนี้
ส่งถึงที่
ราคา บอกกันได้ราคารถ ส่งหอดที่หอดบ้านเลย มีรถส่งหอดบ้านได้ครับนี่ มื้อนี้
โบดทั้งแม่ทั้งลูก
ก็มาซ้ำนี่แหละครับงัวก็หลายเติบอยู่เนาะแต่บ่ถึงกับแน่นเนาะ มื้อนี้ก็มาหลายแต่บ่ถึงกับแน่นครับนี่ ช่วงนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆครับ7 โมงกว่าๆครับนี่ นี่งัวเถิกน้อยงัวแม่กับเขาหลายครับนี่ยังเถิกน้อยตัวนี้สีมุมๆจักบาทนะครับตัวนี้
27,500
27,500นี่ครับซ้ำนี่27,500นี่ พี่น้องอยากได้ ซ้ำนี่ไปเลี้ยงก็มาต่อเอานี่ <laughs> นี่ครับ27,500ลำตัวยาวดีพอนี่เนาะ ลำตัวเข้าพันธุ์สนได้นี่จักเดือนน้อยนี่เนาะฮะ
7 เดือน
สิว่า7 เดือนนี่เนาะ7 เดือนนี่ครับ เอารุ่นนี้เขามาหลายครับนี่รุ่นนี้น้อยนี่มาหลายครับนี่ รุ่นเถิกใหญ่นี่ยังพันเห็นเนาะครับเนาะ บอกเถิกใหญ่ครับมาเห็น เอาพี่น้องอยากได้20,000กว่านี่ครับโทรมาหาเพิ่นเมืองเด้อครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ตะกี้มันขายเราฮอต8 9 หมื่นพุ่นละเนี่ย
092
092
810
810
4813
4813นี่ครับสำเนียไปขุนใหญ่ไว้นี่รุ่นนี้เนาะ ใหญ่ไว้กำไรมา
500นี่เมียไปเลี้ยงไว้เนี่ย
โอ้เงาครับเงาอัดหลานเลยแม่นี่ เถิกตัวนี้ ไม่เห็นสายพอพันธุ์หรอกครับนี่เบิ่งสายพอพันธุ์จากตัวกัน หูออกมากายปาก ขาสูง 160ได้ไปไหนครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ
เบิ่งมึง160กว่าๆนี่ได้เนาะก็สิบ่60หลายดอกเนาะ
ครับ
61 62นี่ประมาณนี้ครับนี่ สูงครับสูง160มาพอพันธุ์เลยครับบัดนี้ พี่น้องมักพอพันธุ์กำลังเหลียวหาอยู่ด้วยครับนี่พามาเบิ่งมาเห็นแล้วบัดนี้ครับ ไม่ครับ สายหูเลยพี่น้องสีดำเท่า
จับได้เบิดครับจับหำจับหยังจับได้เบิดเลยครั้บ
โอ หำตรงดีเนาะ
ครับ
หำเสมอ หำเสมอตรงดีครับ
จับได้บายได้
โอ้คุ้นๆด้วยเนาะ
ครับคุณดีครับ
โอ้สื่อไปทับเลยแบบนี้เนาะเอาท่านใดที่มองหาพอพันธุ์อยู่ด้วยครับเนี่ย หูนี่กำลังเริ่มมาด้วยครับหูนี่ จักอายุจักปีครับเนี่ย2 ขวบไม่น้อย เริ่มเก่งกว่านี้เนาะ มันท่านทับไปจักตัวแล้วครับทับแล้ว
ได้3 ตัวแล้วครับ
โอ้เริ่มทับได้3 ตัวแล้วไม่ครับ เพิ่นนี่มาลูกพ่ออะไรเนาะเพิ่นนี่เนาะ เจ้ารักโอ้นี่ลูกเจ้ารักนะครับนี่ สูงใหญ่ <laughs> สูงใหญ่ได้พี่น้องลำตัวยาวสูงใหญ่เอาพอพันนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่62เปิดไป62,000อ่ะครับพี่น้องท่านใดที่มองหางัวพอพันครับนี่ ตัวนี้หำเสมอเลยครับหำกับหำดำเนาะ หำเสมอครับแข้งขาเล็บดี หน้าคนครับสูงถ่วมหัวผม สูงถ่วมหัวผมนะครับเนี่ย เอาพี่น้องอยากได้พอพันนี่โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ อันอยากได้พอพันนี่โทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
นายห้อยกล้องครับ
0619
5828
5828
11ครับ
11โทรมาเบอร์นี้เลยครับนี่ พอพันแล้วบัดนี้ หลายท่านหลายคนนี่กำลัง ให้หางัวพอพันธุ์อยู่ <laughs> อยากเบิ่งงัวพอพันธุ์เนาะ นี่พอแล้วครับนี่อันงัวอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ้มาตะบุรีรัมย์นะครับนี่ไหม ก็ถือว่าพอพันธุ์สูงกว่าหมู่เลยในมือนี้เนาะตามที่เห็นนี่เนาะ
ครับรอกมูในสนามครับ
<laughs> ไอ้ว่ารูปรอคักอยู่ดอกคนนี่อ่ะ อยากได้ทักถามมึงเด้อครับเด้อ เบิ่งเถิกหน่อยครับ28,000
คุยกันได้
ราคาห้องไว้เนาะ
ครับผม
ราคาห้องไว้คุยได้ครับเอาสายขุนนะครับสายขุน เบิ่งพอพันแล้วมาเบิ่งสายขุนนำมันนี่28,000หางไงขาดีเนาะ
ครับ
ขาดีลำโตเอาใส่ได้ครับลำโตใส่ได้28,000นี่
คุยได้
ต่อได้เนาะ
ครับต่อได้
ต่อได้ครับต่อได้พี่น้องจะได้โทรมาต่อเอาเด้อครับนี่ โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
093
093
0825
0825
980
980มาจากบ้านไหนเนาะครับง่วน
พยัคฆ์ครับ
อ๋ออยู่พะยัคฆ์เขานี่เนาะ นะครับง่วนอยู่พะยัคฆ์ครับนี่
คุยกันได้เลยราคาคุยกันได้
ครับผม เสียงโฆษกคนประกาศว่าให้นำสัตว์เขาได้ตั้งแต่ตี 5เอาครับพี่น้อง ตี 5ด้วยครับเขาสนามได้ครับเขาสนามได้ ขั้นมีการปิดสนามเพิ่นก็สิแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าครับแต่ช่วงนี้สนามเปิดปกตินี่ครับโฆษกสนามเพิ่นประกาศอยู่ครับเนาะเอามาเบิ่งแม่พันธุ์แม่ใหญ่ๆครับวันนี้แม่สีดำ แม่ดำใหญ่ เจ้าของเพิ่นไปจังไดนอนนี่เนาะ ของไผเนาะครับนี่สีดำๆนี่ สีดำไม่มีเจ้าของ เอาเบิ่งหูอีกจักตัวครับเอาหูสีเม็ดเขาครับ หูสีเม็ดเขาหูสีเม็ดเขา เครื่องเพชรดำ ลำโตใหญ่เงา สูง160ชนเลยครับนี่สูง160ชนแม่นี่น้ำล่าง โอ้น้ำล่างดีน้ำล่างดีครับนี่ หูมันของอย่างนอห้อยแหวงๆอยู่เนาะ
หูมันยาวหลายมันสิของลวดน้ำของหยังไว้สัตว์ตัว
ที่แม่นของรวดน้ำเนาะ
แม่น
ราคาเท่าไหร่นะครับนี่
50,000
50,000ครับโค้งสางใหญ่เงาครับ50,000มา160แท้เลยครับเครื่องเพชรดำ
เอาไหนหูยาวเนี่ย
นมดีคุณนะครับนม
ว่า50,000เลยเด้อ
50,000พันนะเป็นห้องไว้ หนาโหนกนู่นครับสายหูได้พี่น้องมัก พาเบิ่งหูอีกตัวครับ50,000 บาทพี่น้องอยากได้โทรมาต่อเอานะครับเนาะนี่สิถามเบอร์เพิ่นให้ อันนี้พ่อลุง มีเบอร์โทรมาบ่เนาะนี่ มีเบอร์ติดต่อบ่เนาะครับ
นะ
มีเบอร์บ่
เบอร์มีอยู่
เบอร์ใดครับ
098
098
0 0
0792
636
636
ลงท้าย
โทรมาเบอร์นี้นะครับแม่นี่ โครงสร้างดีลำตัวงาม ใหญ่ สำหรับผู้มักโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเนาะ เบิ่งแม่ งัวแม่ยักตัวนะครับเนาะ สำหรับผู้เสียไปเลี้ยงไปขุนนะครับสนามนี้มื้อนี้ครับสนามนกกุงกระต่ายครับ แม่นี่งามเติบอยู่47,000เนาะ47,000เบิ่งความสูงเพิ่นวัดไห้เนาะครับ มา140ชนๆนี่ครับเนี่ย140ชนๆลึงกระชับ
เนื่องจากว่าได้เกิดโรคระบาด
นม
หลายจังหวัด
กกขางกกหางกกขา เครื่องเพศดำ ครับ
ก็เกิดทุกปี
นาโหนกนู่น นาโหนกนู่นครับราคานี่ แม่นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้มาน้ำกันเลยสิ
แม่นครับ
คล้ายๆกันเนาะสองแม่นี่เนาะ
พี่น้อง
คอกเดียวกันเลยติ
มาข้อเดียวกัน
มาคอกเดียวกัน ราคา47ซ้ำกัน ครับบัดนี้
500แม่สาวเด้ว่าไหนทับเถื่อแม่นี่
47,500 แม่นี่แม่สาวบ่ครับนี่
ครับแม่สาววันทับ
แม่นี่แม่สาววันทับเทียน้ำลาง
ปีว่าดี
2 ปีพอดีเนาะ
แม่น
พี่น้องซื้อไปก็ ขับเลยอันแม่นี่เด้ครับได้พาลูกไป
แม่นี่ได้ ลูกตัวหนึ่ง
แม่นี่พาลูกมาตัวหนึ่งแล้วเด้อครับนี่ แม่นี่
ครับ บ้านทับแล้วเสีย
มินี่ได้สดเนาะ
ครับได้
หน้า
นาโลกดี
เครื่อง หูดำครับนี่หูดำขาด่างเครื่องเพศดำ ลำตัวยาวครับสูงซ้ำกันเนี่ยสูงเนาะ แม่นี่สีเหลื่อมก็น้อยๆอยู่
สีเหลี่ยมจากหน่วยเดียวครับ
แม่นี่สีเหลื่อมก็อยู่เนาะ
ครับ
บ่เลี้ยงเครื่องสูงแม่นี่สูงกออยู่ครับนี่ แม่นี่สูงกออยู่
ร่ำรวย
เอาหางคล้ายๆกันครับหางยาวเอาพี่น้อง ราคา47,500นี่สองตัวนี่มักตัวใด สิมักแม่สาวหรือมักแม่พาลูกมาแล้วสองตัวนี่ เป็นตาเอาทั้งสองตัวครับนี่ สีก็ดีเนาะ สีดีหนาดีขาดี อันนี้ก็หนาดีสีดีขาดีนะครับนี่เอาพี่น้องอยากได้ก็ทักโทรถามต่อเอา โทรมา อันเบอร์ไหนเนาะครับ
091
091
037
037
7176ครับ
7176อันงมาตาอันใส่เนาะครับ
พอ มาตามอำเภอว่าปีครับ
มาตาว่าปีอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ไก่
อันโทรมาหาพ่อได้หน่อยเนาะ
พอหลัดครับ
พ่อรัดเนาะโอ้นี่ครับโทรมาหาพ่อรัดด้วยครับสองตัวนี้47,500ซ้ำกันเลยนี่ครับซ้ำกันเลย
พอหลัดว่าปี
โทรมาต่อเอาครับนี่งัวอยู่ว่าปี
แม่ใดก็ยังมาสนใจยังมาดู
โอ้เพิ่นห้องไว้60,000กว่าติ แม่ขาวลูกมุมเพิ่นห้องไว้60,000กว่า เจ้าของเพิ่นไปทางไหนบ่นี่เนาะ เจ้าของบ่อยู่เอาเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นขายแล้วครับ27,000เช็คราคาสู่ฟังนะครับเด้อนี่27,000นี่แม่นี่ เอามาเบิ่งแม่ลูกครับนี่ แม่นี่ปาด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงเจ้าของรถบอใบไม้ทอทง4340ปทุมธานีนะครับ
บานพวกเขา ดูดนมตุบๆตัวนี้แม่
4340ปทุมธานีนะครับมาสด้า
จักบาทเนาะครับคมนี่
จอดติดหน้าโรงรถอยู่นะครับ
ว่าจะได้ 100,000 ครับต่อรองกันได้
อยากได้ 10,000เนาะ
กรุณาท่านมานำรถออกครับ
แม่นี่อยากได้100,000ครับนี่
เนื่องจากรถไปโรงรถจะต้องเข้าออกอยู่เป็นประจำนะครับ
ลูกผูนบ่ครับนี่ ลูกผูกินนมอยู่บ่
ท่านมาจอดติดขวาง
กินนมอยู่
<laughs> จักเดือนแล้วลูกมันนี่
ทางเข้าออกเลยนะครับ
ฮะ
ลูกมันจักเดือนแล้ว
จึงขอความกรุณาให้ท่านเจ้าของรถนะครับ
โอ้ยงัวซื้อมาบ่
โอ
มาส้ด้า
มันซื้อต่ออีกทีนึงเนาะ
แม่น
ฟ้า
เพิ่นเอามาอีกทีตอนนี้อีกทีนึงครับเนาะเอา 100,000 ครับตัวนี้
หมายเลขทะเบียนบอยไม้ทอทง4340ปทุมธานีนะครับ
160กว่า
ปทุมธานีได้มาขยับรถของท่าน
60ทนนี่แหละประมาณนี้ครับ60นี่แหละครับนี่
ออกจากพื้นที่ที่
ลูก
ท่านจอดอยู่เดี๋ยวนี้นะครับไปจอดที่ใหม่นะครับที่ตลาดนัดเราจัดให้นะครับ
โอ้ใหญ่ยาวครับ ลูกหนาเลือดตึดเลยครับลูกหนา แม่ติด
เชิญเลยครับเจ้าของรถเชิญครับ
แม่มครับหนาพอนะ11ครับในลูกกินนมอยู่นี่ ต่อไปก็จะขึ้นใส่นี่แหละเนาะส่งสงกรานต์นี่แหละเนาะขึ้นแท้เนาะ ทับแท้นี่แม่นี่ ในหลังปีใหม่นี่แหละ สังเกตเบิ่งนี่พอลูกมันก็สิใหญ่เติบแล้ว เอาพี่น้อง อยากได้โครงสร้างใหญ่ๆ ลำตัวยาวๆจังซี่ครับนี่ อยากได้ก็โทรมาต่อเอาเนาะอันเบอร์ใดมีเบอร์ติดต่อบ่นะครับ
084
084
56
56
99
99
221
221
วัดเก่าใหม่
บ้านเก่าใหม่
บ่อใหญ่บ่ระบือ
อำเภอบอระบือ ครับ
ตำบลบ่อใหญ่
ตำบลบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่เด้อครับนี่
อยู่วัดเก่าใหม่
บ้านเก่าใหม่ตำบลบ่อใหญ่ มาเบิ่ง แองกัด แม่นแองกัดเฮเล่นี่ กัด
12ครับ12
ปาดเอาครับนี่ แองกัดเด้อครับบัดนี้
กัด
ใหญ่คักบัดนี้
12
ใหญ่มันหนักสิได้800โลอยู่ตินี่ฮะ
เฮ้ยเกือบตันหมดแล้วครับ
หำใหญ่แล้วครับพอพัดได้นี่เนาะ
บ่อพันครับสุดยอดเลยซึ่ง
ไม่หำใหญ่
คีบสามไม้หน้าบ่ตกครับ
หำใหญ่ <laughs> มึงแล่นลงไปติ ทับเก่งแล้วตัวหันน่ะ นี่ครับ แองกัดใหญ่สีดำปึด สำหรับผู้ใดอยากได้พอพันธุ์นี่นะครับนี่ สนใจอยากได้ ราคาเท่าไหร่ก่อน
ราคาห้องไว้12ครับ
120,000พอพันพอแล้วครับพอพัน120,000แองกัดสีดำ พอพันมาจากตัวมันเนี่ยของเจ้า
ผมเอามาสามตัวขายไปแล้วครับ
ขายละสอง
สองครับเหลือหนึ่ง
อันนี้แม่นบ่
อันนี้ง้วนเนื้อครับ
ตัวเนี้ย
ขายไปแล้วแมนครับแมนด้วยกัน
โอ้ตัวนี้เนื้อขายไปแล้วเนาะ
ครับ
ป้าตัวนี้เนื้อพะนะ
ครับ ขายไปแล้ว87
87
ครับ
ตัวนี้87,000ของเพิ่นนี่เนาะเอาครับอยากได้พอพันนี่โทรมาหาเพิ่นได้นี่
ครับ
โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
063ครับ
063
0024ครับ
0024
769ครับ มักสีแดงสีดำสีขาวได้หมดครับ
769 มีสุสี
ครับ
อยู่นาคานี่เนาะ
ครับผม
อยู่นาคาเจ้านี่ อันนี้แม่นบ่นี่บ่แม่นดิ
อันนี้ของเพิ่นนี่ครับนี่
ของเพิ่นโอ้ ครับพ่อพาเบิ่งผูใหญ่นะครับมื้อนี้ ช่วงแรกเนี่ยพาเบิ่งผูใหญ่ก่อนอันนี้ก็ใหญ่ครับนี่ไม่ตัวนี้เจ้าของไปทางไหนหน่อยเนาะ ตัวนี้สีดำครับนี่ บามันดำ
500
26,500โอ้26,500แม่สาวสีเม็ดเข่า
แม่สาวสี
ซื้อไปทับเอาเลยกำลังขึ้นนี่เนาะ ขึ้นใส่
โอ้ยงัวน้อยอย่าพ่วมแน่หรองัวใต้กลาง
ง่วงไทยบ้านเฮานี่ครับไทยกลางบ้านเฮา
ใต้กลาง
ง่วนไฟแหล่เด้อนี่ครับนี่ ไปเอาอัน อยู่ในเล่าเลยก็ได้เนาะ
เอา ใช้ก็ได้มามือนี่แห้งขายไง
มามื้อนี้แห้งดีครับ
บ่ได้ขายยังกว่าเฮียน
หรือโทรเอาก็ได้เนาะไฟแหล่เนาะ มีเบอร์โทรบ่นี่แหละ
นี่
เบอร์ใดครับ
091
091
834
834
44 421
4421โทรมาเบอร์นี้นะครับแม่นี่ เอาบ้านเฮาเป็นตาเลี้ยงครับเป็นตาเลี้ยงบ้านเฮานี่ เลี้ยงช่วงนี้แล้วนี่
มาเบิ้ง เขาสั่งเสียหรอก
เนี่ยแถมไข่พร้อม
จักบาทครับแม่ดำๆนี่
แมวดำ เมื่อวานไหลเนี่ย
เท่าไหร่
375เจ้านาย
โอ้
คุยกันได้
37,500 ได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ใช่ ลูกตัวเดียว
อันลูกมาตัวเดียวเนาะตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
ตัวสองมันท้องอยู่
อ๋อเอามันเราบ่เนี่ย อ๋อพี่น้องมักงัวดำนะครับท้องเราทับโคมบ้านเฮาไว้ตัวเนาะ
ท้องแล้ว คม
ทับโคมบ้านไว้เด้อครับนี่แม่ดำนี่ครับ
คมกับ1,000เนี่ยดอก
37,500ค่าทับ
คมกับ1,000เนี่ยดอกขาทับ 1,000
1,000 พี่น้องโตก็สูงอยู่130ครับสูงอยู่130นมเพิ่นก็ดีเติบครับนมสีเต่าดีเติบอยู่น้ำ
โอ้ยข้าก็อีเฮียนมีสองเต่าหนึ่ง
ใส่ไร <laughs> ตอนนี้มีสีดิ
ตะวันยังโดดอยู่
<laughs>
ตะวันยังโดดอยู่
เอาพี่น้องอยากได้ง้อแม่
ไหลกระทางแต่เขาหูจักข่อยบนเนาะ
อยากได้ง้อ
ทั่วประเทศ
โทรมาบ่ได้ครับอยากได้ง้อแม่นี่
ฮะ
โทรมาบ่ได้
เบอร์เงาดอกเบอร์ไม่เนี่ยพอ
เบอร์ไหนล่ะ เบอร์ไหนเอา
โทรศัพท์มันห่างดู
เบอร์บ่เนี่ย
093
093
370
370
ไอ้1430
1430โทรมาเบอร์นี้หาห้อย
ใช่
ยัน
ยันเต็มร้อยแล้วว่ามีอะไร
ฉายาบ้านได้ก่อยันฉายาบ้านได้ก่อห้อยยันไหม
รูปหล่อนี้ใช้ดีซี่ไว้โอ้ยไม่ออก
เบ้ ย
นั่นนะ
เอาครับอยากได้งัวแม่นี่โทรมาห้อยยันได้ครับนี่ เว้าเล่นกับเพิ่นซื่อดอก
คนรูปหล่อนี้ใช้ดีซี่ไว้
เรามักเว้าเล่นดอกเขาห้อยยันนี่เรามักเว้าเล่น มาเบิ่งค่อยถึกงัวถึกหน่อยครับบัดนี้ จักบาทละครับตัวถึกตัวนี้
10,000 กว่าบาทจ้า
โอ้หมื่นเท่าไหร่หน่อยเนาะ
18,000นี่แหละจ้า
18,000พี่น้องมักคุ้ยมักเอาไปขุนเนาะ
จ้า
เอาไปเลี้ยงไปขุนเด้อครับเนี่ย
หู
ไปขุนไว้ใหญ่ไว้กำไรดีสำนี้เนาะ
จ้า
กะสีบาง4 เดือน5 เดือนนี่ตัวนี้เนาะ
จ้า
ไปไทยเอาหมดนี่ล่ะคำโมน่ะ
ออกนมให้แล้วโอ้กะทายเอาหมดจะบอกอีหลี
ครับ ถ่ายออกมาเนี่ยข่อยว่าตัดออกได้นี่
โอ้
คนรูปหล่อนี้ที่ดีที่ไว้ฉายาอยู่ในย้อมเขาพ้น
เออจ้างัวดีงัวถือเด้อจ้างัวดีงัวถือเด้อ
เอาพี่น้อง อยากได้ง่วนถึงว่านี่โทรมาหาเพิ่นนี่เนาะ
18จ้า18
มาตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
หาตัวหมดแล้ว
เอา 12มาได้ไหน
โอ้ขายไปหมดแล้วโอ้ปะโถ
เหลือตัวเดียวจ้าเหลือตัว
เอา 12มาได้จี
มันครับ ห้อยนี่เจ้ามื้อนี้เพิ่นหมานครับมื้อนี้
อย่าเฝ้าต่อ
เอามาหาตัวเหลือตัวเดียวครับนี่เอาพี่น้องเอาไปขุนต่อเลยนี่
จ้างามงามหูความหูความ
ทักมาต่อเอารถนี่เอาบอกเบอร์เพิ่นนะครับบัดนี้
จ้า เดี๋ยว8,000จ้า8
ทักมาเบอร์นี้นะครับ098
68
68
825
825
802หอยตะจ้าจ้าเมี่ยงพยักเด้
802หอยตะตัวนี้อยู่พยักครับด้วยพยัก
อเมี่ยงพยักจ้างัวถืองัวดีงัวถือพ่อเลี้ยง
เอาครับมาเบิ่งงัวห้อยติ๊กคนสวยครับบาทนี่โอ้มื้อนี้เพิ่นได้มาจากตัวเนาะครับห้อย
มาสองตัวค่ะตัวนี้ทางคุณ
สองตัวตัวนึงครับฟังคุณติ
ค่ะ
สองตัวครับเพิ่นมาสองตัว อันนี้สีนี่มาเลยเนาะสีเนาะ สีเข้มครับสีเม็ดบักเนี่ยก็เอิ้นบักตาลที่เพิ่น
เมียนปะค้ามาเนี่ย
เม็ดบักขาม <laughs> หน่วยบักตาลเม็ดบักขามอ่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าแดงเสียตาเนาะ
แม่ค่ะได้ค่ะตา
อันนี้ลูกพ่อใดครับในห้อยครับ
อันนี้ลูกเทพ31ค่ะ
ลูก31เนาะอันนี้ KF31 ครับลูกเพิ่นนี่แหละเอาเบิ้งนี่ครับนี่เห็นลูกเพิ่นแล้วเด้อครับนี่ ผู้ใดสิทับต่อกับ KF นี่ครับนี่คือ สายเลือดเพิ่น ประเภทสีมาของเพิ่นเลยเนาะ ประเภทสีมาของเพิ่นเลยครับ KF31 ลูก KF31 นี่ครับงัวห้อยติ๊กนะครับเนาะมื้อนี้มา2ตัวเพิ่น ฟังคนตัวนึงเนาะแบ่งกันขาย มื้อนี้ ราคาเท่าครับบักรอๆเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้37,000ค่ะ
ตัวนี้ห้องไว้ 37,000ได้พี่น้องนี่ 37,000 อายุจักเดือนเนาะเพิ่นนี่เนาะ
อายุ6 เดือนค่ะ
6 เดือนโอ้แยกออกแยกแม่ไม่ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะยาน้ำแล้วค่ะ
ยานมใหม่ๆแยกไม่กับแม่ก็สิเริ่มทับเนาะ โอ้หางครับหางไง งัวหน่อยหางไงเลย
ถ่ายเต็มดี
พุ่นละ สีดีลำโตดีได้สมส่วนเนาะเอาว่าไงมันเฮาว่าสมส่วน น้ำล้างใส่ได้
เลี้ยงดีๆทำพ่อได้
ได้แล้วนี่ครับเนี่ย ผู้ใดบ่มีฟิวเลยตัวนี้เนาะ บ่มีด่างบ่มีหยังเลยครับนี่บ่มีด่างเลยนี่ เอาไว้จะไปเป็นพอพันธุ์เนาะพี่น้องมักราคา 30,000 กว่านี่ครับ เฝ้าซื้อไว้ ใหญ่มากซื้อไว้ได้ราคานี่เพราะว่ามันงามแล้วมันใหญ่แล้ว
ได้ค่ะราคานี้ภาคอีสานส่งฟรีค่ะ
ภาคอีสานส่งฟรี นี่ครับโทรมาหาหอยติ๊กนะครับเนาะหอยติ๊กไอ้เบอร์ไหนเนาะครับ
063ค่ะ
063
635
635
2324ค่ะ
2324โทรติดต่อได้เด้อครับนี่ รูปรอสีมาเลยครับสีมาเต็มเลย ครับสนามคลิปนี้มื้อนี้นะครับช่วงแรกแหกหมานครับตัด จบอยู่นี่ก็นะครับพอกันช่วงไปช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ